มาสุมเลยเดี๋ยวยาพอดีแหละพอดีแล้วพอดีแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนฟาร์มล่นะคะช่องแอนฟาร์มลี่ที่กกนะคะวันนี้ก็มีเราไปดู ประเด็นนะคะมีช่องหนึ่งเนาะที่เราดูมาเมื่อกี้นะคะเรื่องราวนะคะที่บอกว่ามันจริงไหมหรือไม่จริงนะคะในเรื่องของลุงช่างนะคะหยอกลุงว่างนะคะวันที่วันที่อยู่ที่ครัวกลางเก่ามันาเก่าเรื่องนานแล้วจะเอามาเล่าใหม่เรื่องนานแล้วแต่เราก็จะมาเล่าใหม่เพราะเราไปเจอไปเจอในคลิป มันไม่ใช่ซึ่งเราฟังแล้วมันมันไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเขากําลังตําหนินะคะลุงช่างว่าตีลุงหว่างนะตีเพื่อนเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยน้อเราก็อยู่เราก็จะมายืนยันนะคะว่าชี้ตีจริงหรือไม่จริงนะคะเดี๋ยวให้ยาชี้เล่าก่อนจุดเหตุมาจากตรงไหนจุดเหตุนะคะเรื่องนั้นวันนั้นเก็บข้าวเก็บหินออกจากข้าว ข้าวสารมันมีหินเยอะ<ม>ก็เลยให้เด็กๆช่วยกันแล้วก็สวด้วยให้งานบาที่สุดก็คือเก็บหินอกกอกจากข้าวเก็บออกจากข้าวแล้วทีนี้ลุงก็เลยหยอกค่ะ<ม>แล้วก็เลยลุงก็เลยหยอกบ,บอกว่าให้เด็กๆเก็บหินออกก็จะมีน้องพอยด้วยนะ ก็จะมีน้องเพาะน้องอะไรด้วยกันหลายคนเด็กๆด้วยแล้วก็สวบด้วยพอดีลุงหว่างมาลุงก็เลยหยอกหยอกเหมือนหยอกเพื่อนพนี่แหละหยอกเหมือนเพื่อนพันนี่แหละห,ยอ,นนหละยอกลุงนะคะสังเกตว่าคน,คนไหนที่ลุงรักลุงก็จะหยอกหยอกบ่อยมากถ้าคนลุงที่ลุงเวลา้วลาก็อยู่เวลาก็อยู่นะตรงนั้นแม่มากมาป้าดายูเก็บเก็บมบเล็ดเลยเออน้องนาเด <จะ S 2> <ม>ียกับน้อง น้องตองด้วยก็คือลุงช่างอยากให้เด็กนั้นเขาเรียกว่ารู้จักจนในการที่ได้ความรู้นะคะเวลาเขาโตขึ้นน่ะเขาจะได้นําความรู้ตรงนี้ไปใช้ใชก็คือลุงช่างแนะนําให้น้องนาเดียกับน้องตองนะครับก็คือถ้าน้องเวลาเรามีข้าวสารเนาะช่วยช่วยพ่อแม่ นะคะก็เก็บยิ้นช่วยสวช่วยอะไรเว่ายะามายะพาก็เก็บนะยะพาก็เก็บถ้าตอนนั้นมินน้อยมาอยู่แล้วมินน้อยยิ่งช่วยเลยเห็นไหมเราทำอะไรมินน้อยช่วยทุกอย่างเลยีนเหตุการณ์ว่าลุงช่างตีลุงหวังมันไม่ใช่เลยนะคะพอดีหยอกแล้วก็หยอกเนี่ยตีไม้หลังด้านหลัง แล้วก็หยอกหัวกันอยู่ลุงวางก็หัวเราก็หัวเลาะก็คือก็คือลุงแค่างทำแบบนี้อย่าง่ี้นะะคอ่าใช่ค่ะแต่ไม่ได้โดนอ่าป้าไทบ้านป้าไทบ้านก็อยู่ในเหตุการณ์เป็นไงลุงช่างตีลุงวางจริงไหมตีจริงแต่ไม่ได้ว่าตีโดนนะตีแบบ ตีแบบไยกยอกเอไรใยแล้วเราวันนั้นเราจะเดินทางไปไหนกันด้วยใช่ไหมใช่อยู่เนาะใช่ใช่ก็นั่นน่ะไม่ดาก็เก็บหินพอดีเนาะก็เราเก็บกินก็เก็บหินนางเก็บหินอยู่นี่แหละลุงแกก็ยอกแกยอกแบบแกเสียงดังคือยอกในการวงข้าวได้เนาะตอนนั้นก็คือถ้าใครถ้าใครที่รู้จักลุงช่างนะคะลุงช่างก็จะยอกไม่กี่คนถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลุงวาง ลุงพันธ์ไทมานอกนะคะใช่ค่ะที่เพิ่นสามารถเล่นเล่นหยอกล้อหวยอะไรกันได้นะคะเพราะว่าลุงหวังก็เปรียบเสมือนคนที่บ้านเดียวกันดียวก็เป็นญาติค่ะเป็นญาติทางป้าแตนด้วยอย่างลุงพันธ์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดนะลุงลุงช่างมากนะก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเพื่อน ะะที่หย ok อกล้อกันก็พอดีมีประเด็นที่เราเห็นในคลิปนะคะว่ากําลังพูดคุยกันตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลด้านนอกนะคะกำลังพูดถึงลุงหว่างนะคะว่าลุงช่างตีลุงหว่างลุงหว่างเจ็บจริงเหรอนะคะพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นพยานนะคะว่าไม่ได้ตีจริงค่ะก็ทําท่าเหมือนจะตีแต่ไม่ได้ตีแบบ เพ uhm si> ี้ยๆอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่ค่ะแต่ว่อารมณ์กับพื้นก็ไม่ได้โดนเราก็ยังดูอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ก็หลายคนนะนะคะแล้วก็ฝ่าึงเนาะนะคะฝกถหงถ้าพูดพูดก็พูดให้พูดความจริงหน่อยใช่พอออกไปแล้วจะจะพูดแบบให้มันเป็นเชื้อไฟให้มันเป็นอะไรนะคะก็ ถ้าออกไปแล้วอยากฝากบอกลุงหว่างด้วยว่าคนบ้านเดียวกันถ้ามันไม่จริงก็อย่าออมาพูดอย่าใส่เชื้อไฟค่ะก็คิดเห็นตอนที่เราเข้ามาช่วยเหลือเราว่าเรามีเราอะไรเรารู้จักเราได้ทำ Youtube ถ้าไม่ถ่ายชีวิตลุงป้าเราก็ไม่ได้เป็น Youtube เราก็ไม่ได้หรือว่าลุงหว่างไม่คิดแบบย่าหรอคนบ้านเดียวกันหึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน ใสไฟนะคะอย่าสสยไฟพูดไปตามความจริงนะคะ่าก็ขอฝากถึงลุงหว่างแค่นี้แหละเอ็กเกน,นะะก็แค่เอนก็อยากจะพูดถึงออบุคคลนะคะที่พูดถึงเรื่องของลุงช่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องลุงช่างตีลุงหว่างจริงไหมนะคะก็อยากจะพูดถึงนะคะว่าออถ้าไม่เห็นไม่รู้นะคะ ก็ไม่ต้องไปพูดใส่ใส่ไฟเหมือนที่ย่าชีพูดนะคะก็คือถ้าเป็นคนบ้านเดียวกันนะถ้ามีความรักก็จะไม่พูดใช่ไหมคะเอออันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไงเราก็ยังไม่ทราบนะคะค่ะถ้าถ้าถ้าความจริงก็ให้พูดความจริงค่ะนะไม่ใช่ว่าไปพูดใส่ไฟให้ลุงช่างดูเสียหายดูไม่ดีนะคะใช่ไหมย่าชีนะคะเพราะว่าถ้าเพราะฉะนั้นให้พูดความจริงค่ะให้พูดความจริงอย่าไปใส่ไฟนะคะ าฝากถึงด้วยนะคะฝากถึงคนที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าเาคนที่ใกล้ชิดนะคะก็ฝากลุงหวังด้วยนะคะไป้พูดเรื่องพิดาก็ญาติกันก็เป็นญาติกันนะคะเป็นพี่น้องกันสายเลือดเดียวกัน<ช>ก็รักดอกจึงหยอกเล่นลุงเขาหยอกคือเขาคน,หนายยไคนหน,ไนหยอกได้เขาก็หยอกเลยค่ะคนไหนที่ไม่กูดเขาก็หยอกได้คือจริงๆแล้วก็คือเป็นการหยอกล้อเล่นกันนะคะ อย่าสหาความอยากคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะคะอีีก็แค่นี้แหละค่ะค่ะยังไงก็ตามนี้นะคะพวกเราเนาะพวกเราก็อยู่ในเหตุการณ์ก็ออกมาพูดเนบ้านเดียวกันก็เลยออกมานะตรงนะคะสิลนะคะเป็นยังไงก็แบบนั้นนะคะเราไม่ได้ด้ค่ะเพราะพวกเราเห็นเหตุการณ์ค่ะเห็นเหตุการณ์ยังไงก็พูดตามความจริงค่ะ ไม่มีการว่ามาเสียซ้งพูดคำพูดอะไรทังสิ่งนะไม่ได้รวยลุ้ช่างด้วยนะคะค่ะเพราะอยู่ในเหตุการณ์ที่ป้าจะบ้านเลยแม่ป้าจะบ้านฝากฝากคนที่จะเอาเรื่องของลุงช่างไปพูดนะถ้าถ้าไม่ไม่รู้จริงก็อย่ากพิ่งพูดเนาะเราคนขนาดเราอยู่นีนานยังเรารู้เยอะแยะแล้วเรายังไม่พูด ความจริงอะความดีๆของลุงมันมีเยอะแยะเอา่พูดก็ได้เอาความดีของลุงช่างไปพูดเอพี่พูดนะคะใช่ไม่ใช่หนี้หน่อยนี่นี้หน่อยก็ทาให้เป็นลูกเป็นปืนเป็นไฟอย่างเงี้ยมันมันดูแล้วมันไม่ใช่เนาะกขอยากฝากนะคะให้ลุงให้ลุงวางพูดความจริงนะบอกกับใครก็ช่างนะคะก็ขอให้พูดในพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะไม่ต้องไปใส่ไฟกันนะคะลุงวางน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด น่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะคะถ้าอยู่ในพื้นที่นะคะ,ะเพราะลุงหวังก็อยู่ที่นี่นะคะถามว่าพวกเรารักน้องตองไหมรัก,รกค่ะ,ะไม,ไม่ไม่รักรก,ก็คงจะไม่ถึงขนาดนี้ค่ะมีไปไหนมาไหนก็ซื้อของฝากให้ลุงให้น้องตองตลอดนะเราก็รักน้องทองนะคะอยไม่ใช่ว่าเราจะเกลียดเด็กๆนี่คือ,อผ้าพื้น ที่สะอาดขาวสะอาดไม่เกี่ยวกับเด็กนะคะลุงหว่าก็เหมือนกันก็รักเอดิมแหละเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับย่าเราอยู่ที่ครัวมีอะไรก็ลุงว่างมีอะไรก็เรียกลุงหว่างมากินมีอะไรราไปฝากลุงว่างประจายอกโรอนะก็คือประจําเลยก็คือที่ลุงหว่างออกไปนั้นมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรานะคะมันเป็นการตัดสินใจของลุงหว่างเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับพวกเรานะคะจากพวกเราก็ยัง มีความเคารพนะมีความรักลุงหวางและลุงตองนะคะค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างไปออทําหน้าที่ของตัวเองไปนะคะจ้ะนะคะค่ะโอเคสําหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ f อทุกท่านมากค่ะสว,ส,สวัสดีค่ะก็ฝากคุวล <c oughs> ุงหวังเด้อยังรักเล่นของใยเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ายังไงเราก็คือสายเลียเดียวกัน เพราะว่าเพราะว่าป้าดาเป็นญาติน้องลุงวางเนาะอ่าสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ